โดดเด้าอีกเด้าเยอะ
ไปยังนะครับไปได้ไหม
โอ้
มามารับรางวัลเนี่ย
ทำให้เขาตายก่อนเลยกู
เรียนไม่ติดตาย
เจ็บหันเลยที่ไหว
ถ้าคือสิ่งเมื่อยเมื่อยเต้นเจ็บ
ไม่แอว
ลามาแล้วครับผม
นะครับขอบคุณผู้จัดด้วยวันนี้ มันม่วนดี อ่อนทัวนะครับขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นที่บอกให้แก่ทีมตลกคุณหลายนี้ไม่ว่าจะเป็นแม่ไหมทองสาวจงอางพระเอกเสกหัวฉันนะครับ แม่รอบไทย
ไม่ได้ฉีดแต่
แล้วก็อีสาน
ฉีดหรืออาบ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ไม่เสีย
อะไรไม่ได้แต่คือไม่คุณไม่อยากไม่ปอดหัว มันเอาหอดไปที่อีสาเอา
เอาคนเดียวกับกูเนาะ
เอามาถือกันเรื่องอะไร
มึงอยากหัวกู
จะมาคือนั่นแทน
ก็อย่าง
เขาหมายงานศพไหม
เอียงก็หยาแพงมาก
หวังว่าแม่แม่จะไม่วีนน้ำหอม
ไหวคู่คืออะไรคู่ไหว
ขอบคุณครับ
มันหอมมันไม่วินหรอก มามาดูเบิ้งเจ้าของด้วย
ก็กูอยากตั้งนะโมสามจบใส่ได้ไหม
ไอ้ความสุขความเจริญอายุโนสุขัง ยังได้กับยังสั่นละกู
ไม่อย่าง
ให้กินยาได้ยาอยู่ตลอดนะ นะ
มื้อนี้ล่ะไปล่ำสิ่งมาปลาเหมยต่อเด้อ
เอาเร็วๆเดี๋ยวมันสิเหลือกันอะไร
มาใส่ไอ้ก้อนอยู่ของแอปไทยรูปเขาเป็นอะไรกัน
เป็นแฟนมาพบกับ ศิลปินนางเอกน้อยเสียงเป็นตะสะออนหลังน้องอ๊ะอาย สกุณาพร
มามี่พูดเลยอ่ะไม่ให้กำลังใจ
คนเดียวไง
เงินลูกเงิน
เห็น
ไปแล้วครับ ไปยังนะครับไปได้ไหม
มามารับรางวัลเนี่ย
ทำให้เขาตายก่อนเลยกู
เรียนไม่ติดตาย
เจ็บหันเลยที่ไหว
ถ้าคือสิ่งเมื่อยเมื่อยเต้นเจ็บ
ไม่แอว
ลามาแล้วครับผม
นะครับขอบคุณผู้จัดด้วยวันนี้ มันม่วนดี อ่อนทัวนะครับขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นที่บอกให้แก่ทีมตลกคุณหลายนี้ไม่ว่าจะเป็นแม่ไหมทองสาวจงอางพระเอกเสกหัวฉันนะครับ กำนันแพ้แล้วก็ร่องรับไส้
ฉีดหรืออาบ
ไม่ได้ฉีดแต่สิบวันแล้ว
แล้วก็อีสา
ฉีดหรืออาบ
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผม
เดี๋ยว
มามีไม่มาฉีดมามีหลับ
ไล่แม่แบบคือมีคุณมีหยังมีพอดผัว มันมาหอดข่อยคืออีสาเอา
เอาคือบ่ถือกับกูเนาะ
เอามาถือกันเรื่องอะไร
มึงอยากหัวกู
ใช่
เนี่ยเนี่ย
จะมาคืออันนั่นแท้
ก็อย่าง
เนี่ย
เขาไหวงานศพแหม่
เอียงก็เอายาแพทย์มาให้กันบัดนี้
หวังว่าแม่แม่จะไม่วินน้ำหอม
ไหวคู่คืออะไรคู่ไหวคู่
ขอบคุณค่ะ
มันหอมลูกมันไม่วินหรอก
ขอบคุณ
มามาดูเบิ้งเจ้าของด้วย
ก็กูอยากตั้งนะโมสามจบใส่ได้บ้าง
ว่าอาบน้ำ
ไอ้มีความสุขความเจริญอายุวันโนสุขังพลัง
อาบงานแล้ว
ยังไงก็ยังสั่นละกู
ไม่อย่าง
ให้กินยาได้ยาอยู่ตลอดนะ นะ
มื้อนี้ล่ะไปลำซิ่ง
เอา
มาปลาเหมยต่อเด้อ
เอาเร็วๆเดี๋ยวมันสิเหลือกันกระได
สู้ๆนะคะ
มาใส่ไอโฟนอยู่ของแอปไทยรูปเขาเป็นเรื่องยังไง
ขอบคุณค่ะ
เอา
เป็นแฟนมาพบกับศิลปินนางเอกน้อยเสียงเป็นตะสะออนหลายน้องอ๊ะอาย สกุณาพร
มามี่พูดอะไรอ่ะไม่ให้กำลังใจเลย
คนเดียวไง
เงินลูกเงิน
บ่เห็น